ขอบคุณ
ร้านต้นไม้ที่อินโดจีนการ์เด้นพิษณุโลกนะคะ ต้นไม้สวยๆค่ะ
ไม่รู้
กระดังงา กระดังงาสงขลา ดูดอกมันอะ ดอกกระดังงา ยัง
มันยุบแล้วพอหน้าฝนก็มันขึ้นนะ ไอ้บัวดิน
อ่าบัวดินน่ะ
แต่มันมีหลายแบบมันแบบดอก ซ้อนมั่ง
ดอกบัวดินนะคะ
ชั้นเดียวมั่ง ดอกปทุมมา
ดอกปทุมมา อืม เราก็นึกว่าเขาเรียกดอกกระเจียว เหมือนดอกกระเจียวเลยเนาะ แต่เรียกดอกปทุมมาค่ะ อุ้ย หล่น
ของนกเพิ่งตายไป
สับปะรดสีเหรอ อืมสับปะรดสีออกดอกสวย
ของแม่ยังอยู่ครบเหรอของนกมันตาย ต้องรดน้ำต้องอะไรต้องดูแลเยอะอะ เกลียด อ๋อ ใส่ปุ๋ยมั่งยังไม่ได้ทำเลย
แม่ต้องซื้อดิไปเปลี่ยน ไม่ตาม
เบี้ยเศรษฐี
ไงอะถือไปเรื่อยๆหนูหนูก็ช่วยมาไง
ถือให้หมดดิ บอนสี เฟิร์นโอซาก้า โพเจ็ดสี ต้นล่ำซำ กระดุมไม้ใบเงิน แก้วเจ้าจอม
มันหน้าตาเป็นอย่างนี้
หูกระจงแดง เล่น โฉม สีสวยนะ สีม่วง
สีม่วงสวยดิ สีแดงสีมันดำแล้ว
บอนสีสวยๆเลยค่ะกอใหญ่ๆเลยนะ
บอนสีสวย
เป็นฟอร์มกอเลย
ๆกอใหญ่ๆ
ไม่แพงนะพี่กอ
เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่แล้วคะ เออมีเกาะเกร็ดห้าสิบบาทเองต้นเบลเลอร์เลย
ห้าสิบบาทใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เปลี่ยนกระถางไซส์แปดนิ้วมันก็ใหญ่เลยนะคะ
อ๋อ
ใช่
เออ อันนี้อะไรนะเนี่ยอันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะเนี่ย เนี่ยชื่ออะไรนะ
อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ
อ๋อลูกไม้
ลูกไม้ที่สวนหนูเองค่ะมีสองต้นค่ะ
อ๋อ สวยดีนะลูกไม้เนี่ยเนาะต้นเท่าไหร่ดอกลูกไม้เนี่ย
ใช่ค่ะ ลูกไม้สวยร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
นี่ก็ลูกไม้ค่ะ
อ๋อลูกไม้เออลูกไม้สวยๆเนาะ
ใช่ สวยค่ะ ต้นนี้ก็ใช่นะพี่ต้นใหญ่
อ๋อต้นใหญ่ก็ลูกไม้
ใช่ค่ะลูกไม้หมายถึงไม้ยังไม่มีชื่อแต่ว่าเป็นไม้เมล็ดที่เราผสมเอง
อ่า เออต้นเท่าไหร่นะต้นใหญ่นะ
อ่าต้นใหญ่สองร้อยค่ะ
สองร้อยอืมเดี๋ยวนี้ไม่แพงอะเนาะ
ค่ะ ไม่แพงค่ะแล้วสวยด้วยค่ะ
เออ
กว่าปกตินี่ไม่กัดสีนี่สี่ห้าร้อยก็แย่งกันแล้วเนาะ
อ๋อสมัยก่อนเนาะ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงให้แบบจนกัดสี
เออเนี่ยเนี่ยต้นนี้เท่าไหร่เนี่ย
อ่าต้นนี้ก็สองร้อยค่ะพี่
สองร้อยชื่ออะไรคะต้นเนี้ย
อันนี้ลูกไม้เหมือนกัน
มีไหม อ๋อลูกไม้ทั้งนั้นเลย
ลูกไม้จะสวย
เออสวย
อันนี้ก็ใช่นะใบหนามากเลย
นี่ก็สองร้อย โหอันนี้ก็ลูกไม้เนี่ย
อันนี้จะเป็นกิรินีเทวี กิรินีตอนนั้นสามหมื่นสามพันห้านะ
อ๋อ อันเนี้ยนะจากเมื่อก่อนสามพันห้า
ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองร้อย
ตอนนี้สองร้อย
ใช่ กัดสีแล้วด้วยคือไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะโชว์โชว์อย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ความสวยถ่ายโชว์อย่างเดียวเลย
เออ เออ อ่า อืม
วังทอง
มณีล้อมเพชร
อ่าแล้วมีบรรดาลทรัพย์
เนี่ยวังทอง ห้าสิบบาทนั่นเลยเนี่ย
บรรดาลทรัพย์ห้าสิบบาท
นี่ บันดาลทรัพย์ห้าสิบบาท
บรรดาลทรัพย์เป็นไม้เก่าหายาก
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
สุโขทัยก็มีนะคะ
อ่า อันนี้สุโขทัย
ใช่
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาท สวยมากเลยค่ะเมื่อก่อนตัวเป็นสุโขทัยค่ะแม่ ค่ะ
สุโขทัย
ไม้หนูค่ะ
อันนี้ลูกไม้
ใช่
อืมห้าสิบบาทไหม
อ่าให้ได้
<laughs>
ห้าสิบบาท
อันนั้นก็ต้นเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะ
เออ
มันคนละมันคนละหน้าตานะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
คนละหน้า
หน้าตา เป็นพันเงินพันหนึ่งได้ต้นเดียวแต่ตอนนี้ อันนี้อะไร อันนี้จะเป็นลูกไม้ มีสวย
ฮะมณีล้อม
มีเหลือง มณีล้อมแผง
แผงอ่ามณีล้อมเพชรเริ่มมีล้อมแผงด้วยเหรอ
ใช่ ถ้าล้อม ใช่เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าล้อมปกติจะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ล้อมแผง
เนี่ย ใช่ตัวนี้ค่ะพี่
อันไหนล้อมเพชรอ่ะ
อันนี้ธรรมดา ตัวเดิมเขาแดง
อ๋อ อันนี้ล้อมเพชร
แดงใช่
สีแดง
อันนี้จะเป็นตัวแผงมันจะเขียวแล้วก็มีเหลือง
อ๋อมณีล้อมเพชรแผง
ใช่จ้ะเนี่ยมันจะออกเห็นไหมสวย
อันนี้แผง
สวยมากพี่
อ๋อเออแผงสวยกว่าเนาะ
สวย
เท่าไหร่อะคะถังนั้นอะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบเองพี่ไม้หัวเบ้อเร่อเลยหนูเลี้ยงตั้งสองปีแล้ว
อื ม
ไม้หัวทั้งนั้นแหละค่ะพี่ไม่แพง
อืม
พี่เอาไป ผ่าได้เยอะถ้าไม่ผ่าเดี๋ยวเขาก็แตกเป็น ดูจากใบได้เลยค่ะ แข็งแรง
อืม
อันนั้นก็แข็งแรง นะนนท์อันนี้เทพใส่ลุงสวยนะคะพี่
นั่นน่ะเทพสายลุง
ใช่ อันนั้นก็หัวใหญ่จ้ะ
อืม
ดูจากใบได้เลยค่ะลูกค้า
ได้เลย ฮะ
ได้อะไร อยากได้ต้นนั้นเขาบอกห้าพันเราต้องดูไซส์น้อย
ฮะต้นไหนห้าพัน ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรที่ว่าห้าพันอ่ะ
ถามน้อง บอกทีแล้วลืมต้องจด
ต้นไหนต้นไหน ก็ดีนะ
ไม่ใช่น้องอยากได้แบบนั้นไอ้ที่ใบอยากหน่อย
อ่า
สีนั้น แต่จริงๆมันมีหลายสีเนี่ย
อืม
อันไหนอะเนี่ยข้างในไม่ใช่
โชคเก้าชั้นกระถางห้าพัน
อันนี้มันเหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนกันแต่ว่ามันคนละไซส์คนละแบบสีมันไม่เหมือนกันสักต้นเลยเก้าชั้น
ห้าพันโชคเก้าชั้น
ใช่ค่ะสามต้นร้อยค่ะ สีมันไม่เหมือนกันเหรอ สามต้นร้อยต้นเข้าพรรษา เอาสิตัวเองก็แต่ยังไม่ได้ต่อเลยเดี๋ยวเขาตั้งใจต่อก่อน
สี่ต้นได้ไหมเอาหมดเลย
อันนั้นก็ต่อ
ได้
อันนู้นเขาต่อตรงนู้น
ดูใกล้ๆ
ต้นเข้าพรรษา
กี่ต้นคะเนี่ยสี่ต้นเหรอ
จะตายไหมเนี่ย
สี่ต้นได้ค่ะสี่ต้น
สามต้นร้อยสี่ต้นร้อย
สี่ต้นพี่อะมาต่อหนูหักคอหนูสี่ต้นร้อยเนี่ย
เออ
หนูต้องโดนดุอีกแล้วเนี่ย
แล้วหนูก็คอหักด้วย
แล้วหนูก็คอหักแล้วด้วยเนี่ย หนูจะต้องโดน
<laughs>
หนูโดนแน่นะห้าต้นอะ
อันนี้ก็สวยเนาะต้นอะไรไม่รู้หนู
เจ๊เขารู้
ใบครึ่งครึ่งในต้นอะไรคะ
ไหนคะ
เนี่ยเนี่ย
เอาโบค่ะ
อ๋ออาโบอาบู
โบ้เท่าไหร่
เอาโบไซส์นี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ เอาโบเหมือนกัน
ไซส์เล็กมีป่ะ
ไซส์เล็กมีค่ะพี่ ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ได้สองร้อย ต้นเดียว เก้าเก้า
นี่ดูก้านส้มนี่เก้าพันห้า นี่ก็ยังแพงอยู่เนาะ
แต่อันนี้ถ้าใบมันยิ่งชมพูยิ่งแพง
อ๋อ วาสนาดาราราย
นี่อย่างนี้ซื้อไปก็ต้องไปลุ้น ว่าจะออกมาเป็นสีอะไร
อ๋อ
มันยังเด็กอยู่ แต่แต่ละต้นจะสีไม่เหมือนกัน
โชคเก้าชั้นต้นเล็ก
ถ้าต้นไหนออกเป็นสีชมพูก็จะแพง
นี่ไงชมพูแล้วเนี่ยชมพูเนี่ยต้นน้อยเนี่ย
เราซื้อไปลุ้น
เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
นี่มันสามนี่สามร้อยห้าสิบ
เนี่ยต้นเนี้ยนะชมพูเนี่ย
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
น่าจะชมพู
เนี่ยเออหน้าชมพูเนี่ย เนี่ย นี่ก็จะชมพูเนี่ย แต่ต้นเนี้ยชมพูแน่เลยเนี่ย เนี่ยเอาไปต้นนี้เลย
มันอันนี้มันสามร้อยห้าสิบ
อืมเนี่ยเนี่ยต้นนี้ก็สวยด้วย ต้นนี้ไม่ใช่ไม่ไม่พูเนี่ย จะได้มีโชคเก้าชั้น
ไม่ใช่นกว่ามันโตแล้วมันสวยดี
อ่าสวย
เดี๋ยวทำสวนตรงนั้นใหม่ เอา มีเสียงไหมเนี่ย อะไร จะเอาไปลงเนี่ย มีเสียงเราไหม ต้องปรับเสียงออก เขาซื้อเยอะเลย ไปกินได้อะไรอ่ะเนี่ยนะก็เสน่ห์จันมันไม่ยุบ
เสน่ห์จันทร์ขาวเท่าไหร่ต้นเนี้ย
สามร้อย
สามร้อย
เออพี่ยังไม่ต่อเลยเนี่ย
ดูเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่ต้นละสามร้อยเนี่ย ต้นเบ้อเร่อเลยเนี่ย ต้นใหญ่มาก ดูบุษราคำนี่หมื่นห้า ต้นละหมื่นห้า เพชรร้อยเก้าสิบเก้า นี่ไตรคัลเลอร์ร้อยยี่สิบ อันนั้นอะไรอะประกายดาว เนี่ยประกายดาว
สามร้อยค่ะ
ต้นละสามร้อย
ขายเท่ากันป่ะ เท่ากันค่ะ ขายตรงนี้ไปเถอะ ขายตรงนี้ไปเถอะ ก็ขายเท่ากัน ขาย ของเขามีสองหน่อตัวเองสามหน่อสี่หน่อเกินไปไหม
นกก็เอาอีกต้นดิ
ไม่เอา
ชวนชมสวยๆ นี่
เมื่อกี้มาชีเอาไม้วางตรงนี้ดีนะโอเห็นเอาไปขึ้นแล้ว
ชวนชมสวยๆโหนี่ใบด่างด้วย ชวนชมด่าง
อันนี้
ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
อ๋ออันนี้สามร้อยห้าสิบ
ใช่ อันนี้ อันนี้ไปสองห้า อันนี้ก็สามร้อยอันนี้โขดสวยมาก อันนี้โขดสวย
สามร้อยอืม
อันนี้สามร้อยก็โขด
อืม
ดูไปทำเป็นบอนไซได้ต้นนี้
อืม มันเป็นด่าง
ได้